สำหรับทางด้าน โอ อาร์ เองเนี่ยเรามองว่าความท้าทายถ้าเป็นความท้าทายในประเทศไทยเนี่ยเรามองเป็นสองระยะนะคะหากเป็นความท้าทายระยะสั้นเนี่ยก็ก็จะพบว่าจากเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไประบบเศรษฐกิจในเรื่องของการที่จะมีการเติบโตในปัจจุบันเนี่ยถ้ามองระยะสั้นเราก็จะพบว่า ประเทศไทยเราคงต้องใช้ระยะเวลานะคะในการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจ แล้วก็การฟื้นตัวนั้นก็ไม่ได้เท่าเทียมกันนะคะบางบางประเภทของธุรกิจในแต่ละ segment น่ะอย่างเช่นถ้าหากว่าเป็นทางด้านธุรกิจที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือซอฟต์แวร์เนี่ยระยะเวลาในการฟื้นตัวจะเร็วแต่ถ้าหากว่าเป็นธุรกิจทางด้านของที่เกี่ยวกับทางด้านของเอ่อการท่องเที่ยวโรงแรมหรือการให้บริการเราก็จะเจอแล้วนะคะว่าคงต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวหรือเราเรียกกันว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจแบบ K-shape นะคะอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่เรามองว่าในระยะสั้นส่วนในระยะยาวอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าจากการที่เรื่องของทางด้านของเทคโนโลยี disruptive นะคะทำให้บริบทของธุรกิจเปลี่ยน หลายๆอุตสาหกรรมมีการเปลี่ยนแปลงถูก disrupt จากทางด้านธุรกิจใหม่เพราะทางด้านของเทคโนโลยีแล้วก็ทางด้านประเทศไทยเราเองนะคะปีนี้ก็ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย แล้วก็กลุ่มปริมาณของคนที่จะเป็นน้องๆที่ช่วยกัน generate ทางด้านของรายได้หรือเศรษฐกิจขับเคลื่อนก็จะมีสัดส่วนที่ลดลงแต่ในขณะที่สังคมผู้สูงวัยเนี้ยก็จะเป็นสังคมผู้สูงวัยที่จะมีความชำนาญมีความคล่องในการที่จะเสพข้อมูลทางด้านออนไลน์นะคะอันสุดท้ายนะคะก็คือทั่วทั้งโลกแล้วก็ประเทศไทยเราประสบและจากทางด้านของสภาวะภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงและผลของสภาวะภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยอย่าไปมองว่ากระทบเฉพาะทางด้านของประเทศกระทบเฉพาะตัวบุคคลแต่กระทบถึงธุรกิจด้วยนะคะก็อาจจะเกิดทั้งในเรื่องของตัว barrier หรือตัวสนับสนุนหากเราทำธุรกิจที่ปรับตัวได้ มามองกันในระยะสั้นๆเอ่ออาจจะไม่ได้สั้นมากช่วงสิบปีนะคะสมมุติว่าเรามองไปที่ทศวรรษที่ถอยหลังไปสิบปีแล้วเราก็จะพบสิ่งที่มันกระตุ้นและเร็วแรงมากขึ้นหลายธุรกิจที่เราเคยพบเจอว่าโอ้โหเป็นธุรกิจที่มีไซส์ขนาดใหญ่นะคะเป็นอุตสาหกรรมที่เฟื่องฟูน้องๆหรือใครก็อยากจะเข้าทำงานแต่ผลของการที่เรียกว่าจาก disruptive ของเทคโนโลยีก็จะทำให้ธุรกิจเหล่านั้นก็มี sizing ลดลงนะคะแล้วก็ทางด้านของตัวพนักงานเองครอบครัวเองก็อาจจะได้รับผลกระทบบ้าง หรือเช่นนะคะทางด้านของสื่อสิ่งพิมพ์ปัจจุบันก็ทางด้านของผู้เสพข้อมูลก็จะมาดูทางด้านออนไลน์มากขึ้น หรือธุรกิจทางด้านของร้านค้านะคะ หรือว่าทางด้านของสิ่งที่เป็นทางด้าน physical outlet ก็จะพบว่าหากร้านค้านั่นนะคะอาจจะถูกทดแทนด้วยตัว e-commerce เรื่องของ market share เรื่องของสัดส่วนต่างๆ ก็จะลดลง ในเรื่องของทางต่อไปแม้กระทั่งธุรกิจของน้ำมันนะคะ ซึ่งเรา โอ อาร์ เราทำอยู่เนี่ยก็ต้องเรียนว่าธุรกิจที่ทำเป็นธุรกิจที่ทำมาอย่างต่อเนื่อง สี่สิบ ปี แล้วประสบความสำเร็จนะคะก็มี Market Share มี Market Lead เป็นอันดับหนึ่ง ขยายไปได้ถึงมากกว่าประมาณสัก สิบ ประเทศ อันนี้ก็จะพบว่าจากสิ่งที่เกิดขึ้น ทางทางเพื่อให้ธุรกิจนะคะอยู่รอดได้และสังคมชุมชนอยู่รอดได้ ทาง โอ อาร์ เราเองเราต้องลุกขึ้นมาที่จะ disrupt ตัวเอง ซึ่งในการ disrupt ตัวเองนั้นนะทาง โอ อาร์ จึงได้กำหนดถึงด้านของวิสัยทัศน์ใหม่นะคะ วิสัยทัศน์ใหม่ของ โอ อาร์ เราจะบอกว่าเราเป็น empowering all toward inclusive growth คือ โอ อาร์ มีความต้องการมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างโอกาสให้กับทุกการเติบโตอย่างยั่งยืนร่วมกัน ซึ่งในการที่จะทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยค่ะ มันต้องมีตัววัดผล ในสิ่งที่วัดผลของ โอ อาร์ เรากำหนดให้มีความแตกต่าง เราต้องการให้ โอ อาร์ นอกเหนือจากความเป็นบริษัทจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์ เราอยากให้ โอ อาร์ เป็นต้นแบบเป็นถึงขั้นขยับไปในในระดับของสถาบันที่มีการเกื้อกูลในทุกภาคส่วนนะคะ เราจึงเปลี่ยนตัววัด เราเปลี่ยนตัววัดด้วยเป็นเรียกว่า three bottom line นะคะ หรือ สาม พี People Planet Prosperity นะคะ หรือมุม Economic ซึ่งทั้งสามตัวนี้ก็คือโดยเฉพาะตัวสุดท้ายนะคะ ตัวทางด้านของตัว prosperity หรือ economic ไม่ได้มองเฉพาะตัว net profit ของ โอ อาร์ แต่เรามองไปถึงทุกภาคส่วนที่จะมีโอกาสเข้ามาเติบโตใน business model ของทางด้าน โอ อาร์ นะคะ เมื่อเป็นดังนี้ค่ะ ก็คือว่าจากธุรกิจที่เคยประสบความสำเร็จ หรือแม้แต่มาต่อเนื่องจากการที่ change ในครั้งสำคัญที่ spin off ออกมาจากปตท.แล้วกลายเป็นหุ้นมหาชน ที่มีคนไทยถือหุ้นอย่างจำนวนมากนะคะ แค่นั้นยังไม่พอก็คือต้องมาเรื่องของการที่จะบอกว่าทำอย่างไร สิ่งแวดล้อมถึงจะอุดมสมบูรณ์ทำอย่างไรคนที่อยู่ร่วมกับเราในสังคมถึงจะมีโอกาสที่จะเติบโตมาร่วมกับเรา แล้วการทำงานถูกวัดผลด้วยทางด้านของ Three Bottom Line สิ่งสำคัญเป็นความท้าทายอย่างใหญ่หลวงขององค์กรแบบที่เรียกว่า success มาอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เป็นองค์กรขนาดใหญ่ นั่นคือเรื่องของ mindset ข้อสำคัญก็คือต้องเปลี่ยน mindset นะคะ แล้วก็อย่างที่หลายท่านได้พูดถึงแล้วค่ะ แค่เพียงว่า tone from the top เนี่ยยังไม่พอ ก็ขอเพิ่มว่ายังจำเป็นที่ต้องทำให้องคาพยพทั้งที่เป็นพนักงานของ โอ อาร์ ทั้งที่เป็น partner ของ โอ อาร์ และผู้ผู้ค้าของ โอ อาร์ นะคะ ได้มามีความคิดนะคะที่ไปในทิศทางเดียวกัน ที่จะทำให้ทรัพยากรอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ที่จะทำให้สังคมนะคะ คนที่มีโอกาสน้อยกว่า ได้มีโอกาสที่เข้ามาอยู่ใน supply chain เพื่อที่จะโตไปร่วมกัน ก็จะพบว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ นับจากที่เกิดจาก disruptive และธุรกิจบนความเติบโต สิ่งสำคัญก็ต้องเรียกว่าต้องอาศัยเรื่องของทางด้านของทั้ง soft skill และ hard skill ก็จะพบว่าถ้าด้วยของธรรมชาติของผู้หญิง อย่างที่เรารู้ๆเห็นๆกันอยู่นะคะว่าผู้หญิงเนี่ยจะมีความที่เข้าอกเข้าใจ ได้ลึกซึ้งและเป็น by individual มากกว่า ก็อยากจะยกตัวอย่างเรื่องของการ spin off นะคะ ออกมาจากทางด้านของปตท.ค่ะ ก็ต้องมีการพูดคุยทั้งกับทางด้านของพนักงาน ต้องมีการที่จะต้องพูดคุยกับทางด้านของสหภาพนะคะ ตลอดจนกระทั่ง regulator ต่างๆ แล้วก็หน่วยงานในปตท.ทั้งระดับบริหารระดับบอร์ด เพื่อที่จะให้เกิดการที่เรียกว่าทำอย่างไรที่จะทำให้เรื่องนี้นะคะ ออกมาอย่างโปร่งใสแล้วก็มีความสำเร็จได้ทำให้ทุกคนเติบโตไปด้วยกัน อันนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะของการเชนในเรื่องที่บอกว่าเราจะทำเป็นองค์กรที่เน้นในเรื่องของ สาม พี เรื่องของการเชน mindset สำคัญ ธรรมชาติของผู้หญิงนะคะที่จะเป็นตัวที่จุดเด่นในเรื่องของการที่ว่ามีความเข้าใจ ในลักษณะมีความละเอียดอ่อนมองได้รอบด้าน และจะมีวิธี approach กับแต่ละ segment แต่ละบุคคลแตกต่างกัน แล้วก็จะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในความสำเร็จโดยการมององค์รวม ดังนั้นก็จึงเรียนว่าเมื่อเป็นดังนี้นะคะ ด้วยธรรมชาติก็คงคิดว่าในองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฝ่ายจัดการเองนะคะ หรือทีมงานน้องๆทำงาน ก็ต้องมีการที่จะสร้างโอกาสที่จะทำให้ทั้งทุกเพศได้มีโอกาสที่จะเข้ามาร่วมกันนะคะ แล้วก็บอร์ดก็สำคัญนะคะ ต้องเรียนว่าการที่ได้รับอนุมัติ filing จากกลต.และการเข้าจะเป็นบริษัทนะคะในตลาดหลักทรัพย์ด้วย Small Lot First เนี่ยต้องเรียกว่าบอร์ดนะคะก็คือมีส่วนสำคัญอย่างมากทั้งในการให้นโยบายในการให้ทิศทาง และก็เพิ่มเติม ซึ่งองค์ประกอบนี้ก็มีทั้งบอร์ดที่เป็นท่านเป็นผู้ชายแล้วก็เป็นผู้หญิงนะคะ ซึ่งมีความเห็นและมีความที่ความคิดที่แตกต่างกัน แต่เมื่อกลุ่มกันแล้วก็ได้รับผลดีอย่างยิ่งนะคะ ในเรื่องของทางด้านของ เอ่อ โอ อาร์ นะคะ ก็เรียนให้ทราบว่าสิ่งที่เปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงดังนี้ค่ะ เป็นเรื่องสำคัญ เราก็แต่ละ segment ที่เป็นทางด้านผู้หญิงผู้ชายนะคะ มีความต่างมีจุดเด่นที่จะนำมาใช้ร่วมกันได้ค่ะ